แมงมุมทารันทูล่าครับ สัตว์ขาปล้องที่ไม่มีกระดูกสันหลัง และมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานกว่า สามร้อย ปี ซึ่งถ้าให้นับกันจริงๆแล้วเนี่ย แมงมุมทารันทูล่าครับ มีสายพันธุ์มากกว่า เก้าร้อย สายพันธุ์ ยังไม่รวมสายพันธุ์ที่นักวิจัยเนี่ยเจอบ้างไม่เจอบ้างอีกเยอะเลยครับ พวกมันครับกระจายตัวอยู่ตามทวีปต่างๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทวีปอเมริกา ทวีปแอฟริกา ทวีปออสเตรเลีย หรือทวีปเอเชีย รวมถึงในไทยที่ชาวอีสานเรียกมันว่าบึ้ง ก็ยังมีทารันทูล่าอยู่เต็มไปหมดครับ ทารันทูล่านี้ครับมีขนาดแตกต่างกันออกไป พบเจอตั้งแต่ตัวเล็กๆประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ไปจนถึง สามสิบสาม เซนติเมตร แถมยังหนักได้กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมเชียวนะครับ ลักษณะที่มีเหมือนกันคงจะเป็นขาที่เป็นปล้องทั้ง แปด ขาครับ ซึ่งตามตัวและขาเนี่ยมักจะมีขน มีสองเขี้ยวใต้ตา มีต่อมพิษที่ระบายออกมาทางเขี้ยว แถมอายุขัยเนี่ยเยอะเชียว เพราะพวกมันมีชีวิตอยู่ได้นานถึง ยี่สิบ ปีครับพวกมันถูกแบ่งลักษณะและประเภทได้เป็นสองพวกใหญ่ๆครับ ก็คือพวกที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ และพวกที่ขุดรูได้อยู่ในดินครับ พวกที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ยจะเจอได้ตามโพรงซอกหลืบของต้นไม้ ซึ่งมันจะสามารถสร้างใยระหว่างกิ่งไม้ไว้ดักจับอาหารคล้ายกับแมงมุมทั่วไปที่เราพบเจอครับ ส่วนพวกที่อยู่ในดินจะเป็นพวกที่มีรูปร่างเพรียวยาว ตัวไม่ใหญ่มาก เพื่อประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่มุดเข้ามุดออกอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ใช่ว่าทารันทูล่าที่อยู่ในดินเนี่ยจะแตกต่างกับพวกที่อยู่บนต้นไม้มากนักนะครับ เพราะมันจะมีการใช้ใยเหมือนๆกัน แต่ก็เพิ่มฟังก์ชันให้ใยเนี่ยทำหน้าที่ดักจับเหยื่อช่วยป้องกันการพังทลายของรูถ้ำที่มันขุดเอาไว้ได้อีกด้วย และที่แทบไม่น่าเชื่อสายตาตัวเองครับ ทารันทูล่าที่อยู่ในดินเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่รักความสะอาดมากๆ หากมีเศษขยะเศษอาหารหรือชิ้นส่วนต่างๆตกลงไปในรู มันก็จะคาบทิ้งออกมานอกบ้านทันที เย้ สกปรกอ่ะ และที่แมงมุมชนิดนี้จำเป็นต้องมีเยื่อใยให้เห็นนั้นครับ ก็เพราะว่าสายตาพวกมันเนี่ยไม่ดียังไงล่ะ ใยที่มันถักทอเอาไว้ในสายตามนุษย์เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นความสกปรกรกร้างครับ แต่สำหรับทารันทูล่าใยนี้ครับจะช่วยเป็นเซ็นเซอร์ส่งสัญญาณต่างๆให้พวกมันเนี่ยรับรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวจับแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ทารันทูล่ารับรู้ได้ถึงทิศทางของจุดกำเนิดแรงสั่นสะท้านนั้นๆครับ ระยะห่างของวัตถุที่มากระทำกับใยทิศทางลมที่ทำให้ใยเนี่ยสั่นไหว คลื่นเสียงที่มากระทบกับใยรวมถึงสารเคมีที่ทำให้ใยเปลี่ยนแปลง ใยสีขาวก็จะช่วยเก็บ Data ไว้ได้หมดเลย เฮ้ย นี่มันทารันทูล่าหรือ เอ ไอ อะ หลังจากที่ทารันทูล่ารับรู้ได้ชัดถึงภัยคุกคามครับ มันก็จะเข้าสู่กระบวนการรับมือเช่น การยกขาขึ้นไปในอากาศและกางเขี้ยว เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าถ้าอยากมีเรื่องก็เข้ามา เพราะถ้าก้าวเข้ามาในระยะจู่โจม tarantula ก็พร้อมจะพุ่งเข้าไปกัดฝังคมเขี้ยวเข้าไปในเนื้อ ปล่อยพิษผ่านเนื้อเยื่อทำให้เหยื่อเนี่ยหยุดชะงักและเป็นอัมพาตจนตกไปเป็นอาหารด้วยการใช้เขี้ยวเนี่ยฉีกกระชากและดูดกินของเหลวในตัวเหยื่อจนแห้งเหือดเหลือแต่ซากในที่สุดแต่ใช่ว่าพิษจะอยู่แค่ที่เขี้ยวครับ tarantula ที่เป็นแมงมุมโลกใหม่เนี่ยจะมีวิวัฒนาการการแบ่งพิษให้ไปอยู่ตรงที่ขนที่มีถึง หนึ่งหมื่น เส้นต่อตารางมิลลิเมตร ใช้วิธีการสลัดขนใส่เหยื่อหรือศัตรูทำให้เกิดอาการคันเป็นผื่นแดงและรอยถลอกก่อนจะปล่อยพิษที่ซ่อนอยู่ในคมเขี้ยวและแน่นอนว่าหลังจากนั้นก็ทำการดูดกินเป็นอาหารครับในระหว่างดูดกินเป็นอาหารของเหลวนั้นเนี่ยก็จะถูกลำเลียงเข้าสู่ลำไส้และแบ่งเป็นอนุภาคเล็กๆผ่านผนังลำไส้เข้าไปในกระแสเลือดสร้างการพัฒนาร่างให้เติบโตต่อไปเมื่ออาหารหมดแล้วทำไง tarantula เนี่ยก็จะปั้นเศษซากพร้อมกันกับใยให้เป็นก้อนลูกบอลเล็กๆครับก่อนโยนทิ้งไปในที่สุด ซึ่ง tarantula ที่มักจะพบในไทยเนี่ยจะมีทั้งบึ้งดำที่มีขนาดตัวที่ใหญ่มีนิสัยดุร้ายก้าวร้าวที่ขุดดินอยู่ตามโพรงตัวนี้เนี่ยคนนิยมนำมาทำเป็นอาหารครับเพราะว่าให้รสชาติที่คล้ายกับเนื้อปู
カニの殻食べてるみたいな気持ち。
บึ้งสีน้ำเงินครับมีสีน้ำเงินเข้มตลอดทั้งตัวสีสวยดุเหมือนกันฮะแต่คนก็นิยมเอามันมาเป็นสัตว์เลี้ยงก็เลี้ยงได้นะคนเราบึ้งลายเนี่ยไม่ดุเท่าบึ้งน้ำเงินครับตัวนี้เนี่ยหายากมากแถมมีลวดลายค่อนข้างสวยครับและสุดท้ายเนี่ยบึ้งสีน้ำตาลก็จะมีสีแดงนิดนึงแล้วก็มีความดุโคตรๆอีกด้วย และอย่างที่บอกไปว่าการค้นพบ tarantula เนี่ยยังไม่สิ้นสุดครับประเทศไทยเจอ tarantula สายพันธุ์ใหม่อีกเพียบเลยในปี หกห้า และ หกหก ครับนักแมงมุมวิทยาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีการค้นพบ tarantula สายพันธุ์ใหม่อย่างต่อเนื่องอย่างที่จังหวัดตากก็เจอตากซินัสแบมบัสความพิเศษของมันครับก็คือมันเนี่ยอาศัยอยู่ภายในโพรงโคนของต้นไผ่โดยเจอรังที่เล็กนิดเดียวแค่ สองถึงสาม เซนติเมตรเท่านั้นครับและในจังหวัดพังงาก็เจอ tarantula ที่มีสีน้ำเงินสีม่วงสวยงามครับจนมีการตั้งชื่อเท่ๆว่าบึ้งประกายสายฟ้าตัวนี้เนี่ยพบเจอในพื้นที่ป่าชายเลนบึ้งประกายสายฟ้าตัวนี้ดันมีโครงสร้างขนที่เกิดจากการหักเหของแสงเป็นสีน้ำเงินม่วงอีกต่างหากครับโดยที่กลไกทางธรรมชาติเกิดจากการที่ tarantula มีวิวัฒนาการให้สามารถดูดซับพลังงานแสงเหมือนกับพืชได้อีกด้วยสุดยอด ถึงกายจะเป็นแมงมุมแต่ใจมีความเป็นพืชอยู่ tarantula นายเองก็เป็นพืชได้นะ ต้องบอกก่อนครับว่าความลับค่าพลังของ tarantula เนี่ยยังรอให้เราค้นพบอีกเพียบเลยยกตัวอย่างการแบ่งประเภทของ tarantula ครับแบบโลกเก่าและแบบโลกใหม่ที่มีวิวัฒนาการการล่าที่แตกต่างกันครับยกตัวอย่างที่สังเกตได้ชัดที่สุดส่วนใหญ่เนี่ยแมงมุมโลกเก่าจะพัฒนาเขี้ยวให้ยาวและต่อมพิษที่รุนแรงครับเรียกได้ว่าแค่คมเขี้ยวกับพิษเนี่ยก็ล่าเหยื่อได้สบายแล้วในขณะที่ tarantula โลกใหม่ครับเขี้ยวและพิษเนี่ยจะอ่อนกว่าแต่ก็พัฒนาขนตามขาที่สามารถสะบัดเตะกระจายขนพิษทำให้เหยื่อเนี่ยหยุดชะงักและเป็นอัมพาตได้ชั่วขณะครับ ซึ่งหากคิดต่อยอดจากพลังการเตะขนของทารันทูล่าที่เตะหนึ่งครั้งขนจะกระจายฟุ้งไปในอากาศก่อนที่จะตกลงมาโดนเหยื่อทำให้นึกถึงนวัตกรรมหลายๆตัวครับที่กำลังจัดการปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และมีไอเดียหนึ่งที่พูดถึงการใช้กระแสลมในการพัดฝุ่นให้วิ่งชนกันรวมกันกลายเป็นละอองใหญ่ตกลงมาซึ่งหากในอนาคตครับถ้ามนุษย์เนี่ยนอกจากจะเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวหันมาเอาชนะฝุ่นด้วยละอองฝุ่นด้วยการผลิตเครื่องสร้างละอองน้ำที่สามารถวิ่งไปรวมจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อให้ตกลงมาได้และพกพาติดตัวสะดวกเปิดใช้งานได้ตลอดเวลาเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการลดวิกฤตฝุ่นควันได้อย่างแน่นอน ฟันทาลันทูล่า ก็ต้องขอขอบคุณ ซี เอช Cafe Animal and Plant Shop ที่แชร์โลให้เรามาเจอกับแมงมุมยักษ์ในวันนี้ ส่วนใครเจอค่าพลังของทารันทูล่าที่คิดว่าเจ๋งกว่านี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้สิ่งมีชีวิตชาว BSTEAM กันด้วยนะ ใครไม่กดจะให้ทารันทูล่าไปกัดจ้า